ต่อกันที่เรื่องของสัปเหร่อหัวร้อนบอกว่าหิวแล้วลูกเมียดูแลไม่ดีเลยโทรศัพท์เรียกมาทำร้ายร่างกายแต่ครั้งนี้ลูกสาวไม่ยอมโทรแจ้งความตำรวจสุดท้ายสัปเหร่อหัวร้อนคนนี้หลบหนีไปค่ะ ศูนย์วิทยุ 191 ตำรวจภูธรจังหวัดอ่างทองตรวจสอบเหตุทำร้ายร่างกายบริเวณเมรุวัดโพวงที่เกิดเหตุพบเด็กสาวอายุ 16 ปีและแม่อายุ 44 ปีร่างกายบอบช้ำแต่ไม่สาหัสตำรวจแนะนำให้ไปตรวจร่างกายขอใบรับรองแพทย์คนร้ายเป็นพ่ออายุ 50 ปีอาชีพสัปเหร่อชอบดื่มเหล้าทุกวันบ้านช่องไม่เคยกลับอาศัยเมรุวัดเป็นที่นอนช่วงเกิดเหตุมีการโทรศัพท์ตามลูกสาวและเมียให้ส่งข้าวส่งน้ำแต่พอไปถึงก็ถูกต่อว่าด่าทอทำร้ายเมียด้วยการบีบคอส่วนลูกสาวพอเข้ามาช่วยถูกจับศีรษะโขกกับพื้นปูนจนต้องหนีออกมา ญาติฝ่ายพ่อให้การว่าครอบครัวนี้ทะเลาะเบาะแว้งกันทุกวันแต่ไม่เคยรุนแรงขนาดทำร้ายร่างกายเหมือนครั้งนี้หลังเกิดเหตุสัปเหร่อคนเป็นพ่อรู้ว่าถูกลูกเมียแจ้งจับจึงหลบหนีไปค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ